เกิดอะไรขึ้นเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์ข้อความแบบนี้ชาวเน็ตส่งกำลังใจรัวๆ ทำเอาแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจแบบรัวๆ หลังเบิร์ดแฟนแตงโมนิดาโพสต์ข้อความแบบนี้กลางดึก พร้อมเขียนแคปชั่นสุดเศร้า ที่อ่านแล้วรู้เลยว่ายังคงคิดถึงแตงโมนิดา แฟนสาวผู้ล่วงลับตลอดกาลไม่มีวันลืม และต้องบอกเลยว่าเหลือเวลาไม่กี่วัน ก็ใกล้จะถึงวันทำฌาปนกิจแตงโมนิดา และถึงแม้ว่าแตงโมนิดาจะเสียชีวิตลงได้เกือบ สาม เดือนแล้ว แต่ก็ยังสร้างความโศกเศร้าเสียใจ ต่อครอบครัว เพื่อนสนิทคนบันเทิง แฟนคลับรวมถึงเบิร์ดแฟนหนุ่มเป็นอย่างมาก และล่าสุดเมื่อเข้าไปย้อนดูในอินสตาแกรมของเบิร์ดแฟนแตงโม ก็จะเห็นโพสต์หนึ่งที่เจ้าตัวโพสต์รูปรถที่จอดอยู่ข้างๆเสาชิงช้ายามดึก พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่อ่านแล้วรู้เลยว่าในใจก็ยังคงเศร้ามาก ซึ่งเขียนว่านอนไม่หลับ และหลังจากที่หนุ่มเบิร์ดโพสต์ภาพพร้อมข้อความสั้นๆ ว่านอนไม่หลับก็มีแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ตแห่มาให้กำลังใจแบบรัวๆ อาทิเช่น เข้มแข็งนะครับคุณเบิร์ด สัมผัสถึงความเป็นห่วง และให้กำลังใจคุณเบิร์ดจากทั้งใกล้และไกล ไม่โดดเดี่ยวแล้ว พักผ่อนบ้างนะพี่เบิร์ด ส่งกำลังใจให้ครับคุณเบิร์ดพักผ่อนนะคะ เราอยู่ข้างๆพี่เสมอ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ส่วนพิธีฌาปนกิจแตงโมนิดาทางครอบครัว ญาติและเพื่อนสนิท จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะใกล้ถึงนี้ ที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่ปทุมธานี แต่ด้วยมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ทางเจ้าภาพขอสงวนสิทธิ์ ผู้เข้าร่วมงานแก่ครอบครัว ญาติและบุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญเท่านั้น โดยแสดงผลตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างาน